สวัสดีครับกลับพบกันเช่นเคยนะครับผมช่องรองบารมีปู่ทิม เอฟ ซี นะครับวันนี้พี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ผมเองนะครับพี่ๆท่านใดที่กดติดตามผมแล้วนะครับประมาณ สองหมื่น ฝาซับนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากขอบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลขอให้พี่เพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอสมปรารถนาวันนี้ผมก็มีของฝันมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามทางช่อง YouTube ผมนะครับวันนี้ผมมีปฏิทินมาหนึ่งบานนะครับผมมีสองบานแต่ผมแจกในเพจหนึ่งบานแล้วนะครับตอนนี้จะมาขอแจกใน ช่อง YouTube ผมอีกหนึ่งช่องนะครับ วันนี้ฟังผมดีๆนะที่พี่ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามช่องผมผมจะไม่แจก รูปปฏิทินนี้แท้จากวัดโคแน่นอนนะครับรูปนี้ถือว่าเป็นรูปนั่งกระดานนะครับนั่งกระดานสามแผ่น นี่นะครับง่ายๆที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ แล้วก็แท้จากวัดนะครับนี่เลยแท้จากวัด อ่า นะครับแล้วเขียนคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะครับนี่เลยเป็นรูปถ่ายหลวงพ่ออันนี้เราเป็นรูปที่อยู่บนดกนะครับเดี๋ยวหลายๆท่านยังไม่รู้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับใน ร่างสรีระหลวงพ่อนะครับแล้วก็เถิบมาปุ๊บมณฑปต่อนะครับจะมีหลายรูปที่พี่ท่านใดที่อยากจะเป็นมิ่งขวัญนะครับในบ้านนะครับนะอยากจะมีหลวงพ่อไว้ในบ้านนะครับแท้ๆจากวัดนะครับนี่แท้ๆจากวัดเลยแต่เป็นปฏิทินย้อนยุคนะ นะครับปฏิทินย้อนยุคเป็นรูปย้อนยุคแล้วกันแต่ รุ่นปฏิทินสร้างมากี่รุ่นผมไม่รับทราบนี่ผมไม่รู้นะครับผมไม่รับทราบจริงๆนะครับอ่าครับหนึ่งนะผมขอพี่ด้านหลังมีอะไรไหมอ่าด้านหลังไม่มีอะไรนะอ่ามีแค่หลวงพ่อตรงนี้นะครับ อ่าฟังกฎกติกาผมดีๆนะ ฟังกฎกติกาผมดีๆนะครับผมอยากจะทายเลขสามตัวบน วันที่สิบหกเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า แค่พี่เพื่อนเพื่อนกดติดตามนะครับกดติดตามอะไรเอ่ยนี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ฟังผมดีๆนะฟังกฎดีๆนะถ้าใครไม่ทำตามกฎผมไม่ให้นะกดติดตาม กดคำว่าทั้งหมดและกดกระดิ่ง พี่เพื่อนเพื่อนจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับแค่กดติดตามท่านใดที่ทายถูกและไม่กดติดตาม นะครับผมจะไม่แจกให้แจกแค่รูปเดียวนะครับฟังผมดีๆนะแจกแค่รูปเดียว แล้วถ้าไม่แตกวันที่สิบหก เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมจะแจกรูปนี้อีกรูปหนึ่งนี่นี่นี่ เป็นรูปนี่ครับนี่ครับนี่เลยนี่เลยรูปนี้เลยเป็นปีที่แล้วนะอ่าอันนี้จะเป็นปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเดี๋ยวผมจะแจกให้อีกรูปหนึ่ง อ่าถ้าไม่แตกเดี๋ยวผมจะมาแจกในช่อง YouTube ผมอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้พี่เชียนใดที่อยากจะได้แบบฟรีๆนะครับผมก็ไปได้มาสองรูปวันนั้นผมไปกับแฟนผม นะผมไปกับแฟนผมก็ได้มาคนละรูป ใช้ บัตรประชาชนนะครับใช้บัตรประชาชน แล้วก็แลกมานะครับโอเคนะครับแค่คุณกดติดตามนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งพี่ๆเพื่อนจะไม่พลาดคลิปเดี๋ยวผมจะแจกให้ให้ทายเลขกันนะครับวันที่สิบหกเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบแปดให้ทายเลขสามตัวบนนะครับ